ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คงไม่มีอะไรโด่งดังไปเท่ากับ รถกระบะคันหนึ่งนะครับไปชนท้ายรถหรูนะอย่างโรลส์รอยซ์เข้า นะครับ ไอ้เรื่องขับรถชนท้ายเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะก็ คุยเรื่องคลิปเรื่องการขับรถชนท้ายการขับรถจี้ขับรถบี้ มาค่อนข้างนานมากนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยเลยที่จะขับรถนะครับ แบบชนิดที่ว่าไปจี้ท้ายจี้ท้ายนะครับ จริงอยู่ครับบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหเฮ้ยบางคนเขาแช่ขวาแต่การแช่ขวาหรือว่าการอยู่ขวามันต้องแยกแยะก่อนอยู่ในเมืองอยู่นอกเมืองเส้นทางระหว่างต่างจังหวัดนะครับถ้าเส้นทางระหว่างต่างจังหวัดเนี่ยโอเคมันมันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าแช่ขวาก็คือแช่ขวาบางเส้นทางนี่เขาก็ควบคุมหลายๆอย่างอยู่โดยเฉพาะในเมืองเนี่ยนะครับคนที่ขับจี้นะครับหรือขับบี้จนไม่มีระยะเนี่ยฮะ พอที่จะเบรกเนี่ยนะครับมันกลายเป็นพฤติกรรมนะครับมันกลายเป็นพฤติกรรมแล้วก็จะติดนะครับติดเป็นนิสัยพฤติกรรมเลยว่าพอสตาร์ทรถครั้งหน้ามากูจะต้องเบิ้ลบื้นบื้นบื้นปื๊ดปื๊ดจึ๊ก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 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันกลายเป็นติดพฤติกรรมคราวนี้ก็จะขับเหมือนมนุษย์มนาปกติไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้วพฤติกรรมเราเปลี่ยนนะครับเราเปลี่ยนว่าเราต้องขับขับทรงนี้ขับแบบนี้นะแล้วก็กลายเป็นว่าพอถึงเวลาปุ๊บ มีอะไรขึ้นมาเบรกปุ๊บไม่ทันชนท้าย อาทิตย์หนึ่งนะครับจะมีข่าวมีภาพเรื่องรถชนท้ายเนี่ยอยู่ในโซเชียลเนี่ยเยอะมากนะครับผมเองอยู่เชียงใหม่ต้องบอกได้เลยว่า เดือนหนึ่งนี่มีอาจจะถ้านับเป็นวันนี่อาจจะมียี่สิบ ยี่สิบห้าวันเลยด้วยซ้ำนะครับ ที่รถจะชนท้ายหรืออาจจะมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จะรถจะชนท้ายบนถนนมหิดล ถนนมหิดลเชียงใหม่ โดยเฉพาะช่วงสะพานขึ้นสะพานลงสะพานนะครับช่วงสะพานลงสะพานเนี่ยนะครับเวลาขึ้นเนี่ยผมคุยเรื่องนี้หลายครั้งมากนะครับ เวลาอัดขึ้นมาปุ๊บความเร็วส่งขึ้นมาพอไปเจอรถที่ติดกันอยู่ข้างหน้า ลงเนินปุ๊บติดเบรกจ้ากเลยแล้วข้างหลังก็ส่งมาอย่างเร็วด้วยพอรถข้างหลังบี้เรามาเราก็จะมีพฤติกรรมบี้ บี้คันหน้าต่อไปอีกเพื่อจะลดช่องว่าง นะส่วนตัวผมนี่จะบอกเลยยิ่งถ้ารถข้างหลังจี้เรามาเท่าไหร่เราก็ต้องเว้นระยะข้างหน้า ถ้าเขาชะเง้อมานะครับว่าโอ้โหให้ข้างหน้าเราว่างต้องห้าเมตรเนี่ย ช่างเขาเราอย่าไปยุ่งนะครับเราก็อยู่ของเราอย่างนั้นนะครับ ถ้ามันห้าเมตรแล้วถนนมันติดพันทั้งซ้ายทั้งขวามีแต่รถนะครับ เราจะอยู่ช่องไหนก็อยู่ๆไปเถอะในเมืองเนี่ยนะครับทุกช่องการจราจรเนี่ยรถมันเยอะทั้งหมดนะครับจะมาพูดเรื่องเรื่องเลนขวาแช่ขวาอะไรไม่ได้ในเมืองนะครับเราพูดไม่ได้เลยนะครับนะก็เหมือนคุณวิ่ง วิภาวดีรังสิตอย่างเงี้ย แช่ขวานี่หมายความว่าเออข้างหน้านี่มันโล่งจนไม่มีใครเลยอย่างนี้พูดแช่ขวานะแต่ถ้าข้างหน้ารถมันติดพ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 ันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วระยะเนี่ยห่างห้าเมตรเจ็ดเมตรเนี่ยผมว่า มันเป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับรถบางคันทำเบรกมาดีนะครับสามารถเบรกอยู่เบรกจึ๊กได้นะครับอย่างคันนี้ผมก็ไม่ได้ว่างั้นนี้นะครับเบรกดีนะครับเบรกอยู่แต่คันท้ายของเราเนี่ยมันจะอยู่หรือเปล่านะครับบางทีเราเบรกเอาอยู่ไม่ชนข้างหน้าแน่นอนเราปึ๊กข้างหลังล่อเราเลยโป้ง นะครับท้ายสุดเสียเวลา มันก็มีวิธีนะครับที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับ เราคือเราต้องรักษาระยะห่างนะครับระยะห่างของคันข้างหน้าสมมุติคุณมองกระจกหลังตัวนี้นะครับแล้วมันมี รถไอ้บ้านะครับมาพฤติกรรมมาบี้ท้ายนะครับควันขโมงโฉงเฉงขับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแม่งจะลดช่องไฟเหมือนกับที่ คุณพี่ผู้หญิงในคลิปที่ดังๆนี่เขาบอกว่าต้องดูดไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรแน่นี่นี่มีปรมาจารย์สอนด้วยนะนะครับ ต้องดูดไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรระยะพวกนี้นะครับ รับประกันเบรกไม่ทันแล้วครับหนึ่งเมตรนี่ไม่ต้องเหลือเลยครับผมนะไม่ต้องหนึ่งเมตรแล้วครับห้าเมตรยังแทบจะไม่เหลือเลยขึ้นอยู่กับความเร็วความเร็วเก้าสิบนะครับความเร็วร้อยนะครับความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับความเร็วหนึ่งร้อยสิบนะบนทางด่วนถ้าเหลือระยะนิดเดียวเบรกบางคนเอาอยู่ บางคนแต่งรถมาโอ้โหแต่งแบบเต็ม steam เลยเต็มสูบเลย จานเบรกล่ะ ผ้าเบรกล่ะ น้ำมันเบรกล่ะ นะครับช่วงล่างล่ะเอาอยู่ไหมนะครับบางทีเบรกเสร็จฟัดซ้ายฟัดขวานะครับเบรกเสร็จเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็จะบอกว่าเบรกลื่นนะเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่บรรทุกมาก็มันเกี่ยวข้องอีกนะครับบางคนแต่งหมดเลยทุกอย่างอ่ะเบรกไม่แต่งอีก นะครับเบรกมันก็มีหลายระดับราคาอีกนะครับ ราคาไม่กี่บาทนะโอเคก็เริ่มต้นก็ถ้าอย่างนั้นก็ง่ายสุดก็ผ้าเบรกนะครับจานเบรก ก็ ของแต่งนะครับ แต่พวกนี้เวลาจะแต่งก็ต้องเอาของแท้เข้าไว้นะครับก๊อปก๊อปเทียบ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 ก๊อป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 เทียมเทียมฟังแล้วงงไปหมดก๊อปเกรดเอก๊อปสามดาวโอ้โห <laughs> ฟังแล้วงงนะครับคุณก็จะทำคุณก็เอาร้านที่มันเชื่อถือแล้วก็เป็นแบรนด์เนมที่เขา เล่นกันว่ามันมันอยู่มันหนึบอะไรประเภทนี้นะครับ ท้ายสุดนะครับก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะในเมืองนะครับรถยนต์พลุกพล่านนะครับพวกนี้ทำเสียบรรยากาศหมดนะบางบางทีเนี่ยเราบ้านเมืองกำลังแบบอากาศกำลังดีๆนะครับอากาศกำลังสดใสนะครับแต่จะมีพวกประเภทบึ้ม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 ผมอยากจะบอกว่าโอ้ยท่านท่านจะไปหาป้าป๋าคุณพ่อที่ไหน นะครับมันกลายเป็นพฤติกรรมน่ารังเกียจไปเลยนะครับบ้านเมืองกำลังดูดีมีระดับกลายเป็นพวกนี้มามาดึงให้ให้บ้านเมืองดูดู low class ไปเลย นะครับมันมันกลายเป็น เช้าๆอากาศดีอะพูดง่ายๆนะครับอย่างเรื่องการขับรถเร็วนะครับผมเองก็เป็นคนขับรถเร็วผมเป็นคนขับรถเร็วนะครับต่างจังหวัดนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยยืนพื้นนะครับบางช่วงบางช่วง จะหาว่าขับเร็วตลอดนะครับขึ้นเขาลงเขาขับเร็ว นะครับก็เพราะว่ารถเราอัตราเร่งดีแล้วก็เราก็สามารถที่จะขับขึ้นเขาลงเขาได้ปื๊ดปาดปูดปาดเนี่ยได้ดีนะครับ แต่ถ้าในเมืองนะครับเราจะไปขับเร็วหาสวรรค์วิมานอะไรนะครับเพราะในเมืองเนี่ยการจราจรมันติดขัดนะครับติดกันไปหมดรถยนต์ก็คับคั่งอย่างเงี้ยขับแล้วก็ต้องชะลอชะลอไม่ต้องมาฉลบบางทีมองกระจกหลังไอ้ห่าตัวหนึ่งแม่งโฉบซ้ายโฉบขวาบึ้นบ้านบึ้นบ้านบึ้นบ้านผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมันจะบึ้นบ้านบึ้นบ้านหาสวรรค์วิมานอะไรนะครับ พวกนี้แหละที่มันจะทำให้ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้นในเมืองคุณไม่ต้องไปเร็วเลยมันไม่มีทางที่จะเร็วได้หรอกในเมืองอ่ะนะครับเพราะฉะนั้น ยากนะครับ ถ้านอกเมืองนะโอเค นอกจังหวัดคุณต้องดูก่อนว่าการจราจรเนี่ยคุณจะเอาแบบไหนนะครับ ในเมืองนอกเมือง นะครับ ในเมืองก็โอเคหน่อยนะครับ ก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปขับเร็วเลย นอกเมืองต่างจังหวัด ผมขับเชียงใหม่กรุงเทพขับสายใต้สายอีสานนะครับ โอเค ความเร็วว่ากัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตามมาตรฐาน ช่วงแซงก็อาจจะส่งไป หนึ่งร้อยสามสิบ บ้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ บ้างนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ อย่างนั้นเนี่ยโอเค ผมถือว่าตัวผมไม่ได้ขับรถซิ่งนะครับ แล้วดูพฤติกรรมโดยองค์รวมแล้วเนี่ย มัน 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 เรา เราอย่าทำให้ตัวเรารู้สึกว่าดูแย่บนท้องถนนนะครับ เวลาคุณขับรถก็ตามนะครับ อันนี้ อันนี้ผมแนะนำนะ ถ้าคุณไปเจอพวกรถซิ่งมากระหนาบซ้ายกระหนาบขวา อย่าไปเล่น อย่าไปเล่น เล่นแล้วคุณเสียภาพลักษณ์คุณหมดนะครับ ไม่ว่าคุณ อันนี้คิดว่าหลายคนก็เป็นอย่างนั้น คุณอย่าไปเล่นนะครับ เสียภาพลักษณ์นะฮะ เพราะอะไรครับ พอคุณเล่นปุ๊บกลายเป็น คุณไปเอากับเขาอะนะครับ แล้วในเมืองเนี่ยต่อให้คุณซิ่งให้ตายนะ อยู่ในกรุงเทพก็ตาม คุณจะซิ่งยังไงก็ตาม มันก็อยู่อย่างเงี้ย อยู่ในเมืองนะครับ ซิ่งสายไหนเส้นไหนนะครับ มันก็บี้กันแล้วมันหายไม่ขาด ขับกันแล้วไม่ขาด หมายถึงว่าเร่งหนีกันแล้วไม่ขาดหายกันเลย อย่างเช่น สมมุติว่าคุณ คุณขับไปนี่ เส้นกาญจนาภิเษกนะครับ ความเร็วพอได้ แต่เชื่อไหมว่า เร่งแล้วมันไม่ขาดกันนะครับ เร่งแล้วมันไม่ขาดกันนะครับ เพราะว่ามันก็จะอยู่ข้างหน้ากันเนี่ยแหละนะครับ พวกนี้คุณอย่าไป คุณอย่า คุณอย่าไปเล่นนะครับ คุณอย่าไป ไปนั่น คุณขับเร็ว คุณไปนอกเมืองนะครับ ถ้าคุณเจอพวกนี้มา แล้วคุณคิดว่าคุณจะเล่น เล่นความเร็ว หรือว่าแข่งบนท้องถนน คุณอาจจะไม่ได้ทำ แต่นอกเมืองเนี่ย แต่ถ้าคุณจะเอานิดนึง ได้ เส้นที่มันแบบวิ่งยาวๆ กดทีเป็นร้อยกิโล สามร้อยกิโลเลย พวกนี้ไม่ตามหรอก นะครับ ผมขับเร็วแต่ผมไม่ได้เป็นคนขับซิ่งช่วงห้าโลสามโลสิบโลไม่ใช่นะครับผมขับบางทียาวเชียงใหม่กรุงเทพเนี่ยนะครับ วิ่งเข้าไปทีโอเคทางยาวๆว่ากันสามร้อยโลว่ากันห้าร้อยโลนะครับถ้าคุณจะแข่งก็เอาสิมาก็ลองดูนะครับก็ผมก็ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบ สามสิบ ร้อยสี่สิบลากยาวเชียงใหม่กรุงเทพประมาณนี้นะฮะ บางทีลากทีก็นู่นนะฮะร้อยโลอ่าร้อยโลพวกนี้ ถ้าเครื่องคุณไหวก็ลองดูนะครับสมมุตินะสมมุติถ้าคุณอยากจะเล่นนะคุณอยากจะคุณอยากจะลองให้เขารู้สักนิดหนึ่งคุณต้องลองอย่างนั้น มีทางตรงๆยาวๆให้คุณกดชนิดสามสิบโลหายไปจากหน้าจอเลยจนตัวมันเหลือเล็กแค่นี้นะครับให้ควันขโมงมันอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะครับแล้วก็ตามไม่ทันไปเลยแต่ถ้าอยู่ในเมืองอย่างนี้นะครับคุณไปบึ้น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 นะครับเดี๋ยวมันก็มุดมาเจอกันข้างหน้าเนี่ยแหละนะครับไม่มีประโยชน์นะไม่มีประโยชน์แล้วเราก็เสียภาพลักษณ์ไปด้วยนะครับเราเสียภาพลักษณ์ไปกับตัวเขาเลยนะครับเพราะกลายเป็นเราไปเล่นกับเขา นะ เพราะฉะนั้น แยกให้ออกนะ ขับฉวัดเฉวียงเฉวบชุบชวับวับปุ๊บวับในเมืองนะครับ พฤติกรรมดูแย่ นะครับส่วนนอกเมืองเราไม่ได้ขับอย่างนั้น เพียงแต่เราขับเร็วแค่นั้นนะครับเพียงแต่เราขับเร็ว ผมเองเวลาขับต่างจังหวัดก็ขับเร็วนะครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบนะครับเอาพูดง่ายๆถ้าไม่สนใจอะไรเลยเนี่ย รถสมรรถนะมันได้ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบแช่เวลาไปเมืองจีนถามว่า ขับกันเท่าไหร่นะครับบางทีในคณะขับกัน ร้อยสี่สิบแช่แช่กันทั้งวันนะครับร้อยห้าสิบบางคันขับร้อยแปดสิบนะครับขับร้อยแปดสิบเดี๋ยวนี้รอบเครื่องก็ต่ำกว่าติดเดียวเองนะครับขับกันได้สบายสบายทางโล่งๆยาวๆนะครับ มีคุณพี่คนหนึ่งขับแอคคอร์ดเป็นสุภาพสตรีเกษียณแล้วนะครับ ไอ้บอกพี่ไม่เคยขับเลยนะพี่ขับเท่าไหร่อ่ะไม่รู้เผลอมาดูหน้าจอร้อยแปดสิบกว่าแปดสิบสอง ร้อยแปดสิบสองบอกอยู่ในเมืองไทยก็ร้อยยี่สิบพอไปเจอถนนจีนก็ เห็นข้างหน้าเขาขับไปเท่าไหร่ก็ขับตามกันไปแรปเตอร์เขาขับกันอยู่ร้อยแปดสิบกับร้อยแปดสิบตามเข้าไปมันก็เป็นเรื่องปกติถนนเขาดีนะครับอย่างนี้ไม่ได้ซิ่งนะครับถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยอย่างเงี้ยรถติดๆอย่างเงี้ยโอ้โหดูความเร็วสิครับต่อแตะต่อแตะยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าจะซิ่งหาสวรรค์วิมานอะไรมุดซ้ายมุดขวามุดซ้ายมุดขวามุดซ้ายมุดขวา ไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์ ส่วนตัวผมไม่เล่นเลยนะครับไม่เล่นเลยเล่นแล้วตัวผมเองก็จะกลายเป็น เหมือนไปส่งเสริมเขาอะเหมือนไปส่งเสริมเขาอะนะครับยิ่งเล่นก็ยิ่งเละเทะ นะฮะ เวลาแตะเบรกในเมืองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเราก็ต้องแตะ แตะหนึ่งครั้งแตะสองครั้งนะครับ คุณมีหน้าที่ดูแลข้างหน้าคุณให้ดี อันนี้คือชนิดที่ว่า อย่าให้รถคันข้างหน้าของคุณเนี่ยนะครับ อย่าให้คุณไปชนรถคันข้างหน้าของคุณ อย่าให้คุณไปชนรถคันอันนี้คือดูแล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับดูแอเรียข้างหน้านี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เพิ่มเติมมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ดูแลข้างหลังด้วยมองกระจกหลังนะครับดูว่า ไอ้หาห้าร้อยเนี่ยมันขับจี้คุณมากขนาดไหนนะครับถ้ามันขับจี้คุณมากคุณก็ยิ่งห่างกันข้างหน้าอีกนะครับถ้าคุณอยู่เลนขวาคุณก็เข้าซ้ายนะครับถ้าคุณอยู่เลนขวานะคุณก็เข้าซ้ายให้มันแซงไว้ซ้ายแต่ถ้าคุณอยู่เลนเลนซ้ายหรือเลนกลางแล้ว มันจะจี้มามันยิ่งจี้มาคุณยิ่งห่าง ช่างแม่งพูดตรงๆเลยนะครับมันยิ่งบี้ท้ายคุณมาคุณห่างเลยนะคุณก็หลั่นล้าคุณก็ห่างกันข้างหน้าไปอีกปล่อยแม่งเดี๋ยวแม่งก็ออกมาเอง นะครับเพราะอะไรเราไม่อยู่เลนขวาแล้วไงเดี๋ยวถ้ามันเจอเจอข้อหาแช่ขวาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราแช่กลางก็ได้นะครับเพราะซ้ายส่วนใหญ่เนี่ย มันแทบจะไม่ได้เลยนะครับทางมีสามเลนก็จริงซ้ายส่วนใหญ่ก็เจอรถจอดนะครับ ก็ลองดูนะครับแต่ผมแนะนำอย่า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 ไปเล่นไม่คุ้มนะครับอย่าไปเล่นนะยกเว้นออกนอกเมืองนะครับคุณก็ไม่ได้เล่นกับเขาอยู่แล้วอย่าไปเห็นเขาอยู่ในสายตาอย่าไปเห็นเขาอยู่ในสมองเลยว่าคุณจะต้องไปแข่งกับคันเขาบนท้องถนนไม่อยู่ในสายตาคุณเลยดีกว่านะครับเพียงแต่ว่านอกเมืองเนี่ยคุณอยากกดกดเลยนะครับคุณมีรถแรงๆคุณกดปื๊ดหายเลยแช่ไปเลยสามร้อยกิโลนะครับเชียงใหม่กรุงเทพ นะคุณก็เอาหายไปเลยดีกว่านะขับแล้วหายไปเลยอย่างเงี้ยได้นะไม่ใช่ขับแล้วมันยังอยู่ในกระจกหลังฟุดปัดฟุดปัดขั้นจี้ซ้ายจี้ขวาอย่างถนนพระรามสองอย่างเงี้ยนะครับเส้นบางขุนเทียนชายทะเลอย่างเงี้ยโอ้โหมุดมุดให้ตายก็หนีกันไม่ออกหรอกนะครับขนาดเส้นเพชรบุรี ไปเพชรบุรีหนีให้ตายก็หนีไม่ออกเหมือนกันนะครับรถมันเยอะ นะครับรถมันเยอะ ในกรุงเทพถนนกาญจนาภิเษกนะครับแถวบ้านผมนนทบุรีคุณหนียังไงก็หนีไม่ออกหรอกนะครับ ยากคุณต้องมุดจริงๆซ้ายก็สิบล้อสิบล้อมีทั้งซ้ายทั้งกลางถนนกาญจนาภิเษกนะ นะครับแล้วก็จะมีนี่อีกนะครับขวาขวาก็จะมีทั้ง รถเร็วนะครับเร็วจัดนะครับแต่บางคนไอ้กาญจนาภิเษกถ้าสมมติข้างหน้ามันมีใครเลยไอ้อย่างนี้ข้อหาแช่แต่ในเมืองเนี่ยมันไม่ใช่ อ่ะก็อันนี้ก็คือท้ายที่สุดนะครับเดี๋ยวเวลาไปชนท้ายกันขึ้นมาเสียเวลานะครับแต่ผมก็แนะนำว่าคนที่ถูกชนท้ายนะครับคุณก็ ให้ประกันจัดการคุณไม่ต้องเสียอารมณ์ไม่ต้องเสียเวลาไปคุยด้วยเลยนะครับไม่ต้องเสียองค์ไปคุยด้วยเลยนะครับเอาประกันมาจัดการนะครับแล้วตรงนั้นเขาไปคุยประกันเองนะครับจะเป็นสร้างตัวจะยากจนจะเอาอย่างงู้นอย่างนี้พอถึงเวลาชนปุ๊บทำไมมันมันไม่มีแล้วทำไมมันไม่ขับรถให้ ให้เราแวดระวังก็เพราะมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีนะครับก็ต้องขับให้ระมัดระวังนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โห ขับแบบไม่ระวัดระวังอะไรเลยนะครับแล้วพอถึงเวลาเกิดขึ้นมาก็ ตามนั้นเลยนะครับโอ้ นู่นนี่นั่นอ้างมามันต้องระวังตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับแล้วท้ายสุดเกิดขึ้นมานะครับ เจ้าของรถเขาก็ เอาง่ายๆนะครับถ้ามันหนักมากเดี๋ยวก็เรียกรถที่บ้านมารับนะครับเดี๋ยวก็อันนี้ก็ ให้ประกันจัดการไปขับไปก็ประกันจัดการไปเขาก็ลอยลำแล้ว เพราะเขาเสียค่าประกันไปเนี่ยนะครับปีนึงเนี่ยกี่หมื่นนะครับอย่างคันนี้เนี่ยปีนึงห้าหมื่น นะครับปีนึงห้าหมื่นแล้วอยู่ๆจะบอกให้ให้ให้เรายอมไม่ได้เพราะเราต้องซ่อมเองนะเราต้องเสียค่านู่นค่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ให้ประกันเขาจัดการไปนะครับชิ้นส่วนไฟท้ายเปลี่ยนไอ้นี่เปลี่ยนท่อเปลี่ยนนะครับถ้าท่อมันงองอเสร็จชุดหนึ่งแสนกว่าอ่าไฟท้ายคู่เท่าไหร่ไฟหน้าคู่ละนะสองแสนสี่อ่าอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นไฟหน้านี่ไอ้เรื่องของเราอันนี้ข้างหน้านี่เรื่องของเรา <laughs> นะครับไม่เกี่ยวไอ้ข้างท้ายข้างท้ายข้างท้ายนี่เขาจะต้องมาจัดการให้เรานะครับเช่นกันชนหน้าบางทีให้ไปเปลี่ยนไปทำสีโอ้ไม่เอาครับเปลี่ยนเป็นชิ้นดีกว่านะครับพอประกันชั้นหนึ่งมันครอบคลุมเปลี่ยนเป็นชิ้นยกชิ้นออก ยกไฟออกนะครับ ท่อ ชนเข้าไปเสร็จ สมมุติท่อนำเข้าตัวนอก แม่งท่อตัวนี้มันไปงอตรงกลางให้ดัดใหม่ตีใหม่บางคนเขาไม่ยอมนะก็ให้ประกันจัดการไปนะครับให้ประกันจัดการไปส่วนประกันเขาจะไปไล่บี้อะไรอย่างนั้นก็ ก็ตามนั้นแต่เราอ่ะเจ้าของรถเราก็ไปเคลมกับประกันนะครับไอ้ส่วนประกันจะไปไล่บี้ไอ้กับตรงนั้นก็แล้วแต่เขาจะไปไล่โหดไม่โหดก็แล้วแต่เราไม่เกี่ยวจะมาบอกว่าเราไม่มีคุณธรรมไม่ได้หรือว่าเราโหดไม่ใช่นะครับเราไม่มีหน้าที่คนละหน้าที่กันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนนั้นนะที่บรรชนท้ายเราก็ว่ากันไปจะหมดเนื้อหมดตัวก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นไอ้คนที่บอกว่าเฮ้ยโอ้โหเอากันหมดเนื้อหมดตัวเลยเหรอ ถ้ารู้ตัวเองก็ขับให้มันช้าหน่อยอย่าไปจี้เขาเร็วเร็วข้างนอกนู่นนะครับอย่าอย่าไปถึงขั้นมีพฤติกรรมมุดซ้ายมุดขวามุดซ้ายมุดขวาท้ายมามันก็คุ้มไม่คุ้มก็ไม่รู้นะครับ รถบางคันเนี่ยนะครับขนาดผมเนี่ยผมก็ยังต้องยองตามห่างๆเลยพอรู้ว่าเออคันนี้เฮ้ยรถ ทั่วโลกมีไม่กี่คันอ่ารถคันนี้ดูแล้วมันแปลกๆก็เฮ้ยยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้คุณอย่าไปปามาสเขา <laughs> นะครับขำๆขำๆแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ขำครับ นะ ผมกำลังจะบอกว่าถ้ามันโป้งกันขึ้นมาแล้วนะครับเผลอๆชาตินี้สร้างตัวไม่ได้เลยนะครับเพราะอะไรครับ มันหมดเนื้อหมดตัวเลยไงนะครับเกิดค่าค่าประกันค่านู่นค่านี่มันปาเข้าไปไปสองล้านบาทนะครับแอ่งบ้านยังต้องซื้อบ้านก็อีกรถก็อีกโอ้โห ผ่อนรถอีกอะไรอีก แล้วคนที่เขาขับรถประเภทนี้ส่วนใหญ่เขาก็ให้ประกันมาจัดการหมด นะครับส่วนไอ้ตัวเราคนที่ขับรถ นะครับเราป้องกันเขาชนท้ายเราก็คือ รักษาระยะห่างไว้นะครับแล้วถ้ามีไอ้บ้ามันมาจี้ท้ายเราเราก็ เราก็ห่างนิดนึงข้างหน้าพอไอ้คันหน้าเบรกเราก็พยายามเบรกเบรกอันนี้อีกอันนึงผมก็เตือนนะ พวกมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์นี่โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับถ้าตำรวจฟังคลิปอยู่เอาให้หนักนะครับพวกนี้เวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยนะครับมันไม่มีกล้องมันไม่สามารถที่จะจับได้ว่าทะเบียนรถอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเอาให้หนักนะพวกนี้เวลาถือเวลาปุ๊บเขาจะมุดหนีไงเขาจะมุดหนีนะครับจับเอาให้ขาดเลยนะ ก็ตามนั้นนะมันต้องติดป้ายแผ่นทะเบียนข้างหลังนะครับ อ่ะวันนี้ก็เรื่อง เด่นๆดังๆวันนี้ก็ประมาณช่วงอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้เนาะนะฮะ อ่ะยังไงก็ โดยเฉพาะวัยที่อยู่ในวัยเก่าทั้งหลายนะผมก็เชื่อว่าทุกท่านมีประสบการณ์มากนะครับ อย่าไปยุ่งกับกลุ่มบางกลุ่มเลยนะ อยู่แบบคนวัยเก่าก็อยู่ประมาณนี้นะฮะอยู่ในที่ที่ควรอยู่ อยู่ในช่วงอยู่ในที่ที่วัยเราควรอยู่ด้วยนะครับ เหมือนร้านอาหารนะ บางที่ควรนั่งไหม ถ้าควรนั่ง ก็นั่ง ถ้าไม่ควรนั่งเราดูแล้วมันไม่ใช่สำหรับวัยเราอย่าไปนั่ง <laughs> อย่าไปนั่งเชื่อผมนะครับ อยู่ให้ถูกที่อ่ะผมก็เลยบอกเนี้ยนะครับก็ไม่ได้ว่ารังลงกองรังเกียจหรอกแต่ว่าอยู่ให้ถูกที่ อยู่ให้ถูกที่ประมาณนั้น อ่ะโอเคครับวันนี้ก็คุยเพียงแค่นี้เนาะขับไปคุยไปนะครับ